Happy birthday to you. Happy.
วันนี้หมามาพามาฉลองเลี้ยงวันเกิดพี่นีน่าค่ะ
พวกเราอยู่ที่ไหนคะ
ร้านพิซซ่า
ชื่อเต็มๆคืออะไรร้านพิซซ่ามีหลายร้าน
พิซซ่าคอมพานี
ใช่ เราชอบร้านนี้มาก กินประจำเลย เพราะว่าบ้านเราคนเยอะต้องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ วันนี้วันเกิดพี่นีน่านานา จะอวยพรอะไรให้พี่คะ
ให้นีน่าเรียนเก่งๆ
ให้นีน่าทำไม
ให้นีน่าสุขภาพแข็งแรง
เอ้าอวยพรให้ตัวเองไม่ได้ ได้ไหม อวยพรให้ตัวเองได้ไหม ก็ขอให้นีน่ามีความสุขทุกวันก็พอ
ขอกินได้
เรียนเก่งก็เรียนเก่งอยู่แล้วไงเนาะ ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงก็พอละ เดี๋ยวพวกเรามาดูเมนูของพวกเรากันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง สั่งไปเยอะมาก เยอะไหม เยอะมากๆ
ส่วนใหญ่คือของพี่นี
ส่วนใหญ่เป็นของพี่นีเพราะว่าเป็นเจ้าของวันเกิดไงคะลูกเราก็ต้องตามใจเจ้าของวันเกิดเนาะ นานาตามใจพี่นีไหมอ่ะ
ตามใจ ของลูกค้าสั่งเป็นปลากับเคฟเด็กปลานะคะ
มาแล้วอย่างที่หนึ่ง
เดี๋ยว
อย่างที่สองของเบบี
มีสิ่งนี้ด้วย
ว้าว
มันมาถ่ายรูปเสร็จยัง
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จหรือยังอ่ะเด็กๆถามถ่ายรูปเสร็จหรือยัง เดี๋ยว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 
ถ่ายแล้วพี่จะได้กิน
หิวแล้วใช่ไหมสุดๆ อันนี้ออกไปไหน
สวยวางจานก็สวยโอ้ย
อ่า
กินได้ยัง
อันนี้ของเบบีให้พี่นาน่าด้วย
ให้นาน่า
ให้พี่นาน่า
ให้นาน่าเอาอันนี้มาใส่อันนี้
ได้ได้ให้นาน่าใส่
เอานาน่าขามาพี่เสีย
อ่ะให้นาน่ากินเลยนานา
นี่ของนาน่า ก็นั่นไงของนาน่าพูด
นานานาอันนี้ก็ได้
โอ้มีหลายจาน
นาน่าแบ่งเฟรนช์ฟรายให้น้องด้วยสิ น้องไม่มีเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เอาวางไว้ส่วนกลางเลย
เอาวางไว้ส่วนกลางดีมาก
แล้วอันนี้ของสกัด
เอาซอสไหม
อย่าเพิ่งกิน
น้องนานาเอาซอสมะเขือเทศไหมลูก อ๋อ มันมีอยู่ในหลุมอยู่แล้ว
เออจิ้มขอแล้วนะคะ
ได้จิ้มได้นาน่าไม่ว่านาน่าใจดี ดูเจ้าของวันเกิด สิ่งที่ชอบก็คือ fish finger ค่ะ ร้อน ร้อนมากด้วย กินไม่ได้
เด็กจะเดิน รถไฟมาอีกแล้ว รถไฟค่ะหนูเจอรถไฟ
โอ้เด็กๆอยากเล่นรถไฟค่ะ ดูสิรถไฟมา
ตุ้มตึง
เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นรถไฟนะ ตอนนี้เรากินก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่น
หาเล่น
หายร้อนหรือยังคะ
ดูปากนะคะร้อนไหม
เป่า ร้อน
คิดว่าทำไมเขาวันนี้ให้ ระบายความร้อนออก
เฮ้ยได้ยินเสียงตึ้งของเราหรือเปล่า ได้ยินเสียงตึ้ง
ของเรา
ไม่น่าจะใช่นะ เลขหนึ่งไงมาเห็นเลขหนึ่ง โต๊ะเราเลขอะไรอ่ะ
เบอร์ number ใช่แล้ว
ของเรามาแล้ว
ไหนแก้เล็ก
ใจเย็นใจเย็น
มันมีแท่งออกมาหมด ตัวแข็งอ่ะ
นานาคะข้าวของนานาคืออะไรคะ
ถ้าแก้กับไก่เผ็ดสไปซี่
ไก่ไหน
นี่ข้าวเจ้า
ไก่ไม่มี
อ๋อไก่นี่ไง ไก่ของนานา ไก่เผ็ดสไปซี่อ่ะให้นานา ขอมอบนี้ให้นานาสองมือ อ่ะถ่ายรูปไก่ หนึ่งสมัย เก่งจังเลย สองคนนี้ไม่รอแล้วพิซซ่าหิวสุดๆ จริงๆแล้ว ใช่ เพิ่งกินข้าวมาจากบ้าน ข้าวผัดหนึ่งจานกับยำยำช้างน้อยสองห่อ แล้วยังจะมีท้องเหลือมากิน fish finger อีก ก็ ก็เลี้ยงไม่ยากค่ะ แค่กินเยอะเฉยๆ ใครจะเอาไปเลี้ยงต่อนี่ต้องคิดหนักแล้วล่ะ กินเยอะมาก แล้วเดี๋ยวพิซซ่าอีกสองถาด หมดไหมคะ <laughs> จริงๆค่ะเพื่อนหมด บ้านนี้กินเก่งสุดๆเลยค่ะ ทำท่าทำท่าน้องยักษ์สิ <laughs> เดอะฮัก <laughs> นานๆนะตัวใหญ่ละ แต่สองคนนี้กินเยอะแค่ไหนก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าออกกำลังกายเนาะ เราไปว่ายน้ำทุกเย็น
มามามา
เป็น double cheese กับค็อกเทลกุ้งนะคะ
อันเล็กอันนี้อันใหญ่
อันเล็กก็กินไม่หมดหรอกลูก อันนี้เขาเรียกถาดกลาง
ถาดกลาง
อันนี้เขาเรียกถาดใหญ่
ถาดใหญ่
อันนี้เรียกว่าไก่นานา
หาดใหญ่ใหม่สิ
ถาดใหญ่ไหม
เออหาดใหญ่ไม่ใช่หาดใหญ่ นานาพูดหาดใหญ่หรือเปล่าเมื่อกี้ นานาจะไปเที่ยวหาดใหญ่
ว้าว เดี๋ยวมาม่าดึงชีสให้นะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ร้อนจี เดี๋ยวมาม่าดึงชีสให้เพื่อนๆดูก่อน ว่าชีสจะน่าทานขนาดไหน ว้าว ว้าว ไปแล้ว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 
ตู้
ตุ้ม ขอซอสให้พี่นีหน่อยนะนะ
อันนี้หรือ
อันนี้แหละถูกแล้วลูกถูกแล้ว
ไม่ไม่รู้
มาดึงของนาน่ามั่ง ของนาน่าจะมีชีสยืดๆหรือเปล่าอันนานาดึงให้อ่ะ เอาอันชิ้นไหนก็ได้ เอาชิ้นใกล้ๆนานาก็ได้ โอ้ยืดแล้ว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  ว้าว โอ้โห สูงมากอ่ะ ว้าว เก่งจังเลย นาน่าทำไมมีทิชชู่อยู่ตรงนี้ด้วย
ไม่กลัวหรอก เจ้าไปลง
กินแค่นี้ก่อนลูก ร้อน
ว้าว ของนานามาแล้ว
ใส่ชาอูก็
ช้อนอุดเหรอลูก ช้อนอุดอุดอยู่ไหนนะ
ไง
นานาอร่อยไหม ยังไม่ได้กินสักคำเลยอืม อร่อยไหมคะ
อะไร
แต่ก็ร้อนใช่ไหมคะ ดอลลี่ตัวเองก็ได้พ่อ นี่เห็นไหม หมอม ยืดยืดอีกไหม อันนี้เป็นชิ้นที่สองของพี่นีนะคะ มาดูกันว่าจะยืดอยู่ไหม เอาไม่ยืด เอาไม่เป็นไร มัน มันไม่ร้อนแล้วไงลี เออตึ๊บตึ๊บตึ๊บชิ้นที่สอง เดี๋ยวตอนตอนกัดยืดแน่นอน ความร้อนมันอยู่ข้างในไง โอ้ยืดแล้วเพื่อนๆยืดแล้ว เห็นพี่นี่กินแล้วมีความสุข มันอร่อยสุดๆเลยนะเนี่ย ควันเห็นไหมคะ ควันยังร้อนๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ อ่าให้พี่นี
ขอช้อนนั้นด้วยได้ไหม
โอ้ดูควันน่ะ ควันน่ะเพื่อนๆเห็นควันไหมยังร้อนอยู่เลยอ่ะ นี่ควัน โอ้ร้อนของจริงแบบเนี้ยร้อนอยู่เลย โอ้ร้อนอยู่เลยอ่ะ แล้วที่เหลือในจานของแม่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
<laughs> ที่เหลือในจานของใคร
พี่นี
ของพี่นี่เหรออ่ะพี่นิวซ่อมนั้นเลย
กินไม่หมดก็ ถ้าถ้าไม่ได้คือให้หมามา
อ๋อถ้ากินไม่หมดค่อยให้มาม่า ร้อนไหมลูกระวังร้อน
ร้อนลองกินอ่ะ
ได้ได้เอาซ่อมเธอมาเอาซ่อมหายป๊าป๊าซ่อมมาหนึ่งอัน เดี๋ยวแม่ทำให้ ทำเป็นเหรอ อ่ะเพื่อนๆคะนาน่าอยากลองชิม มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ วิธีที่ไม่ให้เส้นมันยาวเกินไป โหดูควันน่ะ โห ควันน่ะ ตุ๊บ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 อ่ะซองนี้ไปเลยนะนะอ่ะลองชิม ชิมครั้งแรกของนาน่าก็เลยจะอันน้อยน้อยหน่อย อร่อยไหม อ๋อ ต้องถามคนนี้พี่นีน่าอร่อยไหม กินกันเก่งแค่ไหนบอกแล้ว บ๊ายบายสิบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟด้วยนะคะ เราอยากขึ้นรถไฟด้วยอ่ะ นานา รถไฟไปแล้วเราตกรถแล้วทำยังไงดี
ต้องรอรถไฟรอบอีกรอบ
โอ้ อ่าไปนั่งรอที่สถานีไป
เพื่อนๆคะพวกเราไป เที่ยววันเกิดพี่นีน่ากันค่ะ พวกเราจะไปนั่งรถไฟ ตื่นเต้นมาก ไปกันเลย
มาหรือยังนะรถไฟมาหรือยัง ยังไม่มา โอ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงติ้งติ้งตรงไหนนะ มาแล้วมาแล้ว นั่งตรงไหนดีคะนั่งตรงข้างกลางๆหรือข้างท้ายๆ ให้เขาลงก่อนลูก อ๋อต้องไปทางนู้นแหละประตูมันอยู่ทางนู้น นั่นนะเร็ว เอาอันนี้เหรอคะ
อ๋อมานั่งด้วยกัน
ถือหน่อย คะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น นี่น่ารักตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
นั่งกี่รอบดีอ่ะ
ค่ะ
สามรอบพี่จะปิดแล้วลูกพี่จะปิดแล้ว บ๊ายบาย กลับมาเร็วๆนะ บ๊ายบายหน่อย สนุกไหมคะ
เอาอีก
ฮะ
เอาอีก
เหรออีกเหรอคะ รอบที่เท่าไหร่นะ
อีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้ เราช้อปปิ้งตั้งห้าหกพัน เขาบอกว่าห้าร้อยต่อหนึ่งรอบไงลูก เด็กๆจะไปเที่ยวอีกรอบเหรอคะ นานาให้แม่ถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสาม แต่ทำไมนานาตัวดำๆอ่ะ
เราไปอยู่ลึกเป็นมุดถ้ำ
บ๊ายบายให้กล้องหน่อย ไปแล้วนะคะ จะไปแล้วค่ะ ไปแล้ว นานาบ๊ายบายยัง เฮ้ยจะไปจริงๆแล้วนะ ไปแล้วไปแล้ว มามาวิ่งตาม มามาวิ่งตาม
มาตกขบวน
ไปด้วย อยากไปด้วย
มามาไปได้แต่มาไม่ยอมไป
เขาให้ผู้ใหญ่นั่งได้ใช่ไหม
ใช่ อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งใช่ไหม
ไม่ มามากลัว เดี๋ยวยางรถล้อเขาแตก พี่นีน่าเราจะไปไหนกันคะ
ไปซื้อ
ซื้อของขวัญให้พี่นีน่าใช่ไหมคะ
ของ
อยากได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ถ้ามามาให้งบหนึ่งพันนี้น่าจะซื้ออะไร หรือว่าเก็บตังค์เข้าธนาคาร
ไม่มี เดี๋ยวจะเข้าธนาคารแล้วก็
ไม่ค่อยงกเท่าไหร่อ่ะ ไม่เอาของใช่ไหมคะจะเอาตังค์เข้าธนาคาร แต่เรามาแล้วนี่ไง
ไม่ได้หรอกมันมันมีแต่อันที่แบบมากกว่าหนึ่งพัน
อ๋อ ส่วนมากจะมากกว่าหนึ่งพันใช่ไหมคะ ลองไปดูก่อน มันก็มีของที่ไม่ถึงหนึ่งพันก็มี โอ้ มีตะกร้าด้วยอ่ะ เมืองของเล่นของเด็กๆ เด็กผู้หญิงก็จะชอบแนวนี้เนาะ ไม่มีแล้วเลโก้เห็นไหม อ่ะไปดู เลโก้เหรอคะ นี่เด็กๆอยากได้เลโก้ เลโก้ก็มีตั้งหลายแบบอ่ะ เรายังต่อกันอีกเหรอ เราโตเกินที่จะต่อเลโก้แล้วปะ
ไม่ไม่อยากได้เลโก้
มีอยากได้อะไรอ่ะ เอาพวกเครื่องเขียนพวกอะไรไหม ได้อะไรอ่ะ นึกก่อน อยากได้อะไรวันเกิดคะ
อยากได้หูฟังให้กับ iPad ใหม่ค่ะ
อ๋อ iPad ใหม่ยังไม่มีหูฟังใช่ไหม
เพราะว่าหูฟังสีแดงอันนั้นมันใส่กับ iPad ใหม่ไม่ได้
อ๋อ รุ่นใหม่ ก้นมันก็แบบใหม่ก็เลยใส่ไม่ได้ เดี๋ยวพ่อไปหาให้เนาะแม่คงเลือกไม่เป็นหรอกหูฟัง ตามพี่นีไปดีกว่า พี่นีไปซื้ออะไรนะ นานๆเรายังไม่ได้ถ่ายคู่กับแบ๊แบ๊เลยอะแบ๊แบ๊เปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ย เมื่อก่อนไม่ใช่ชุดนี้นะ
ก่อนไปชุดเดียวกับของพี่นี
ใช่ นาน่าเอามาให้น้องเพื่อนๆดู ต้องนงอุ้ยน่ารักอ่ะ อาถ่ายกับน้องหน่อยหนึ่งสองสาม น่ารัก อานานาโชว์ก่อนอานานาโชว์ อุ้ย
เฮ้ยคือมันเป็นบัฟฟาโลอ่ะ
อานานาถ่ายรูปกับน้อง หนึ่งสองสามอ่านีน่ามั่งนีน่าโชว์อะไร อุ้ยเหมาะกับนีน่ามากเลยน่ารัก โอเคถ่ายให้ละ เอามาถ่ายกับแบ๊แบ๊ใส่ชุดใหม่ อันหนึ่งไม่เต็มตัว หนึ่งสองสามเอาครึ่งตัวด้วยครึ่งตัวแล้ว หนึ่งสองสาม จ้าเอ๋นาน่าสิจ้าเอ๋ สงสัยต้องได้กลับบ้านคนละตัวแล้วล่ะ อ๋อเราจะไปเอาปูอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ใช่อย่างนั้นเราต้องไปดูปูก่อน นานามาอีกแล้วนานามาอีกแล้วได้ตัวอะไรมาได้ตัวอะไรมา น่ารักเป็นแกะน้อยใช่ไหมคะ น่ารักน่ารักกว่ามินนี่อีกเหรอ เมื่อปล่อยลูกไว้กับคุณพ่อ ก็จะดูอะไรที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงอะนะคะ ดูดูพาลูกสาวเล่น
มีเสียงด้วยนะ
พี่นีเล่นอะไรอยู่ลูก ช้างเหรอคะ
ไดโนเสาร์
เอออันนี้ดูผู้หญิงผู้หญิงสำหรับบ้านเรามากเลยค่ะของเล่นชิ้นนี้
สู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้น
เห็นไหม คือคุณพ่อเขาอยากมีลูกผู้ชายแหละถ้าจะเล่นขนาดเนี้ย
ไป
กดตรงไหน
จมูกลูก
ไปไหนอูด
อุดเข้าไม่ได้อุดอุดเข้าไม่ได้
เลยตัวนี้ก็กัดหนู เพื่อนใครอยู่ที่นี่น่าจะพาเพื่อนไปเที่ยวนะคะ
บึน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 ไปแล้วไปแล้ว อ่าสลับนั่งได้ นาน่าหันมาหน่อย เอาไหม หนึ่งสองสาม เอาให้พี่นีน่าถ่ายเอ้ยนาน่าถ่ายมั่ง เอา เอาถ่ายรูปหนึ่ง โอเค
ไปซื้อแซลมอนกันค่ะ
พี่นีน่าจะทำเมนูอะไรให้น้องกินนะ
ซูชิเค้กค่ะเพราะนาน่าชอบกินค่ะ
ไปกันเลย ไปดูแซลมอนกัน ป๊าป๊า
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า คนที่ชอบแซลมอนคือคนนั้น
ค่ะ
กินเยอะไหมล่ะ จะต้องซื้ออันใหญ่ไหม
ไม่กินแค่เดียวพอ อันนี้ขออีกชิ้นหนึ่งของพ่อเนี่ย
ของจริงลูกของจริง อ๋อ จะเอาอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่มันอ้วนอ่ะ
มันอ้วน
เอ๊ะ นี่หิวอ่ะ นี่กินกับนาน่าไง
โอ้ สวยจังเลยอ่ะ สวยมากเลยแซลมอนอ่ะ นาน่าเอาเยอะไหมคะ
ไม่
เอาไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
นาน่าจะ
เพราะดูราคาก็ถ้าเอาเยอะเนี่ยมาคงไม่ไหวอะเนาะ อิ่มไหมคะนานา
อิ่มค่ะ
นานาอิ่มไหมคะ พี่นีน่าล่ะ
อิ่มมาก
เราอิ่มกันแล้วเราก็จะไปแล้วนะคะเพื่อนๆ
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องNinaNanarNana Channel ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามค่ะ บ๊ายบาย